ส่วนรถยนต์นั้นก็ใช้ร่วมกันนะครับ คือทุกคนเนี่ยรถยนต์เนี่ยคือใช้ฟรีนะครับ โดยทุกคนนั้น จอดรถไว้โดยไม่ต้องล็อกกุญแจนะครับ ไม่ต้องปิดประตูล็อกรถยนต์ รถยนต์ห้ามวิ่งข้ามเขตนะครับ ระเบียบของการใช้รถยนต์มันจะ ก็คือรถยนต์ทุกคันเนี่ยเป็นของฟรีใช้ร่วมกันทั้งหมด ผู้ที่มี อายุตั้งแต่สิบแปดมีใบขับขี่ก็รถคันยนต์คันไหนว่างก็ก็เข้าไป ขับไปได้เลยนะครับต้องมีใบขับขี่ ก็คือรถยนต์นี้จะไม่ให้วิ่งข้ามเขตนะครับ ให้วิ่งกันแต่ในเขตไม่ให้ข้ามเขตไป ถ้าต้องการจะไปเขตอื่นก็ต้องเอารถจอดในเส้นเขตติดต่อนะครับ เส้นทางที่ติดต่อแล้วก็เดินไปเอารถของอีกเขตนะครับ แล้วก็ขับไปต่อ ส่วนการเดินทางระยะไกลมันมีรถขนส่งนะครับมี รถขนส่งก็ประเภทรถโดยสารนะครับ ก็ยังคงมีบริการประชาชน อยู่นะครับ สิ่งที่อยู่ในโชว์รูมหรือสิ่งที่อยู่ในอยู่ในสต็อกนะครับสินค้าต่างๆที่จะผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศนี่นะครับ ก็คือเป็นสิ่งเป็นสิ่งของที่มาเข้าหุ้นกับรัฐบาลนะครับแต่จะไม่มียอดเงินให้นะครับ เป็นสิ่งที่เอามาหุ้นส่วนใช้ร่วมกันก็คือก็คือสิ่งที่สิ่งเหล่านี้จะฟ้องถึงตำแหน่งของคุณนะครับว่าคุณทำกิจการอันใดอยู่นะครับ ก็คือรัฐบาลไม่สามารถที่จะซื้อ ซื้อสินค้าของพวกคุณได้นะครับหรือว่าให้ธนาคารนั้นประเมินราคาแล้วรัฐบาลจะให้วงเงินไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะก็คือ ธนาคารต่างประเทศหรือชาวต่างชาติเขาจะไม่เล่นด้วยกับเราถ้าเราจะฝากเงินต่างประเทศนะครับมันเป็นเรื่องภายในประเทศครับ ก็คือก็คือคุณยังขายไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ดินก็ไม่ไม่มีการประเมินที่ดินหรือบ้านนะครับไม่มีนะครับ นอกเหนือจากจากทรัพย์สินที่ได้ที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับจะไม่มีการประเมินแล้วก็มาให้เป็นตัวเลขให้ประชาชนเพราะมันจะเป็นตัวเลขหลอกๆนะครับคุณต้องขายที่ได้คุณต้องขายสินค้าค้างสต็อกได้คุณต้องขายรถในโชว์รูมได้ถึงจะเป็นเงินจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการประเมินราคานะครับก็เอามาเป็นสิ่งหุ้นเฉยๆเพื่อฟ้องว่า คุณ มีสัดส่วนของการบริหารแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็คือประชาชนเนี่ยประชาชนเขามีไม่มีสิ่งหุ้นอย่างคุณคุณมีเขาก็เลยไม่ได้ตำแหน่งสูงส่วนคุณมีสิ่งหุ้นเหล่านี้คุณเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยนต์ร้อยคันคุณได้ตำแหน่ง ผู้บริหาร รถยนต์ร้อยคัน ซึ่งจะเทียบตำแหน่งแล้วคุณก็จะได้ตำแหน่งผู้ผู้บริหารนะครับแต่ประชาชนจะไม่ได้นะครับ คุณเข้าใจนะครับ ก็คือรัฐบาลปฏิรูปสูตรฟรีนี่ไม่ได้แบบเอาเปรียบประชาชนนะครับ หรือที่เราไม่ได้ยึดนะครับไม่ได้ยึด มันเป็นสิ่งที่หุ้นร่วมกันในประเทศนะครับเพราะว่า รัฐบาลเอาเงินให้คุณเนี่ย มันมันหลอกชาวต่างชาติเขาเพราะว่า มัน มันยังไม่ใช่มูลค่าที่เป็นเงินแท้เพราะคุณยังขายไม่ได้นะครับคุณต้องขายได้ก่อน ก่อนการปฏิรูปนะครับ ถึงจะเป็น เงินที่ เอาไปหุ้นเอามาหุ้นกับรัฐบาลปฏิรูปนะครับ ก็คือรถยนต์ระเบียบของรถยนต์นี่มันจะมีรถรับส่งหมดนะครับรถรับส่งพนักงาน เกษตรนะครับก็คือประเภทรถบัสหรือรถตู้ติดแอร์ปรับอากาศ ก็คือรถ รถเมล์รถโดยสารที่ไม่ไม่ปรับอากาศจะยกเลิกทั้งหมดนะครับเอามาเอาไปชำแหละรถรีไซเคิลนะครับเก่าแล้ว ก็คือเราจะไม่ใช้มันจะใช้แต่รถปรับอากาศเท่านั้นนะครับประเภทรถทัวร์รถบัสหรือ รถตู้นะครับ อันนี้ก็คือวันหยุดสัญจรระยะไกล เดินทางข้ามหลายจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเดินทางวันทำงานเดินทางใช้รถยนต์ไม่ให้ข้ามเขตนะครับ ให้ขับอยู่แต่ในเขตได้เท่านั้นนะครับ ก็คือจะมีการจัดระเบียบของมันให้ให้ลงตัวนะครับ ก็เมื่อเกิดการปฏิรูปแล้วที่ก่อสร้างที่อยู่อาศัยต่างๆแล้วเนี่ยประชาชนจะเดินกันซะมากนะครับก็เลย รถยนต์จะไม่ได้วิ่งมากก็มีแต่ช่วงวันหยุดเท่านั้นแล้วก็จะจัดระเบียบรถเรื่องของช่วงวันหยุดนะครับ ส่วนวันทำงานนี่มันรถยนต์คงไม่ได้ใช้กันมากเพราะว่า หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเมื่อโยกย้ายแล้วก็จะวนเวียนทำกันอยู่ในเขตรถยนต์ก็จะไม่ค่อยออกนอกเขตก็เลยมีระเบียบแบบนี้นะครับ ก็เพื่อแก้ปัญหาจราจรให้มันถาวรไปเลยนะครับ ปรับเปลี่ยนผังเมืองทุกอย่างให้ลงตัวทั้งหมด แล้วก็รถยนต์มอเตอร์ไซค์รถอ่ารถอ่ามอเตอร์ไซค์นะครับรถหรือรถจักรยานยนต์จะยกเลิกนะครับ ยกเลิกทั้งหมด ทั้งประเทศนะครับ ไม่ให้ใช้เลยนะครับเพราะมีรถยนต์ให้ใช้ฟรีแล้วก็ก็ใช้รถยนต์กันนะครับ ก็คงไม่ ก็คงไม่ไปขับกันให้ตากฝนตากแดดแล้วก็อันตรายด้วยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นี่จะยกให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเอาไปใช้ในราชการนะครับบิ๊กไบค์ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ชำแหละนะครับ ไม่เอาไปขายเป็นมือสองที่ต่างประเทศเพราะมันหลายล้านคันนะครับไม่งั้นเราแบบ เราไปทำให้ให้ตลาด รถจักรยานยนต์ของเขาเสียหายครับ เพราะมันเยอะครับ ก็คือนำเครื่องยนต์ไป รถจักรยานยนต์ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับประเภททั่วไป ก็ต้องนำเอาเครื่องยนต์ไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่นแล้วก็ ตัวถังรถก็ต้องชำแหละ หลอมใหม่ครับ ก็คือมัน เพื่อลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับเราส่งขายมือสองเราจะถูกอาจจะถูกสังคมโลกเขาตำหนิเอา เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันหลายล้านคันนะครับ ดังนั้นก็คือผมอยากให้ มีการถูกตำหนิหรือการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับว่าไทย มีส่วนนะครับแล้วก็รับผิดชอบของเรา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเก่าแล้วเราก็จะต้องชำแหละทั้งหมดนะครับ แล้วก็รัฐบาลก็จะ ผลิตใหม่หรือว่าสั่งผลิตใหม่ให้นะครับเพราะว่ามันเป็นของที่จะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายบริหารนะในกิจการนั้นๆหรือดูแลแผนกนั้นที่มีเครื่องจักรที่เก่าโทรมแต่แย่มากก็ รัฐบาลก็จะเปลี่ยนให้คุณนะครับ ก็คุณก็ต้องยื่นเรื่องไปตามกระทรวงเมื่อมีกระทรวงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณสังกัดกระทรวงใดก็ ยื่นเรื่องที่กระทรวงนั้นไปยื่นสู่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าคุณเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วหัวหน้าก็ยื่นไปเรื่อยๆตามขั้นตอนนะครับ มันก็เมื่อปฏิรูปแล้วมันก็จะมีระเบียบที่ละเอียดเป็นข้อกฎหมายหรือระเบียบปฏิบัติของการทำงานหรือข้าราชการทั้งประเทศอีกทีนะครับ ส่วนพวกรถรถยนต์นะครับรถรถยนต์ส่วนบุคคลหรูๆนะครับจะเอาไว้ใช้สำหรับฝ่ายบริหารนะครับ เก็บไว้ใช้สำหรับฝ่ายบริหารแล้วก็จะมีพนักงานขับรถ ก็คือคุณเป็นคุณมีรถหรูๆอยู่แล้วคุณเป็นเป็นผู้เป็นฝ่ายบริหารนะครับก็จะมี ถ้าคุณต้องลงทะเบียนไว้ว่าคุณทำตำแหน่งอะไร รถยนต์คุณมีรถ ราคาสูงสูงราคาแพงๆนะครับรถหรูต่างๆก็ลงทะเบียนไว้ก็เราจะจัดเจ้าหน้าที่หรือว่า ไปรับคุณทำงานนะครับถ้าคุณจะขับเองมันจะคุณต้องไปหารถเอาอันนี้จะเก็บไว้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เฉพาะฝ่ายบริหารเท่านั้นพวกรถหรูๆทั้งหลายแหละนะครับ หลักสิบล้านขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ส่วนในเมืองเป็นคอนโดเป็นอยู่ใกล้ๆคอนโดเนี่ยมันก็จะมีพวกตระกูลรถไฟฟ้ามาช่วยนะพวกสกูตเตอร์นะครับไม่ใช่รถไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคล เพราะว่าเดินระยะเดินที่อยู่ไกลอย่างนี้ระยะเดินที่อยู่ไกลจะใช้พวกสกูตเตอร์หรือไม่ก็ใช้รถ รถไฟฟ้ารถกอล์ฟนะครับ รับส่งพนักงานที่เป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งวิ่งประมาณ สิบห้ากิโลเมตรสิบหรือสิบห้ากิโลเมตรก็พอนะครับแบบนั้น หรือรถที่เขานำลูกค้าดูหมู่บ้านจัดสรรโครงการหมู่บ้านนะครับที่เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถ ในสนามกอล์ฟนะครับประเภทนั้น ก็สำหรับส่งประชาชนที่เดินไกลหน่อยนะครับ อยู่ห่างที่ทำงานหน่อยนะครับจะไม่มีรถยนต์เข้านะครับในส่วนที่อยู่อาศัยส่วนที่ทำงานนะครับจะไม่ให้รถยนต์เข้าเลย ก็คือที่ประชาชนสัญจรเดินเท้าก็จะมีแต่ตระกูลไฟฟ้าสกูตเตอร์แล้วก็รถกอล์ฟนะครับ ที่จะเข้าได้นะครับ รถยนต์จะอยู่ส่วนข้างนอกนะครับ ก็คือคุณนึกภาพว่า ว่าหนึ่งคอนโดนะครับหนึ่งหนึ่งคอนโดหนึ่งหน่วยงานเนี่ยคุณลงจากคอนโดไปทำงานเท่านั้นนะครับ บริเวณที่ทำงานและมีผู้อยู่อาศัยนี้จะมีศูนย์บริการครบถ้วนแล้วก็จะไม่มีให้รถยนต์เข้ามานะครับ จะเป็นประเภทรถไฟฟ้าหรือเดินนะครับ สกูตเตอร์รถเล็กๆทั้งหลายแหละนะครับ